เมื่อเช้าว่าแล้ว รัฐมนตรียุติธรรมน้องไบรท์ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องออกมายืนยันว่าคุณทักษิณ ที่ปรากฏภาพเล่นดัมเบลในสระน้ำ อันนี้บอกถึงขนาดตามคำแนะนำของแพทย์เลย
เป็นการทำกายภาพ เป็นการทำกายภาพบำบัดค่ะ คือบำบัดกันในน้ำ โดยมันเป็นดัมเบลโฟม เป็นไปตามคำแนะนำของคุณหมอ แล้วก็ยืนยันว่าคุณทักษิณป่วยจริง เข้าโรงพยาบาลตำรวจก็เป็นไปตามความเห็นของแพทย์
เพราะเมื่อวานนี้ภาพนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างที่ว่าอย่างพรรคการเมืองฝ่ายค้านอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมน้องไบรท์
คุณโรมอะค่ะ
อ่าไหนฟังเสียงสิ
ได้มีการ สอบถาม ไปอย่างแพทย์สาม สามคน คือแพทย์คนที่หนึ่งคือเป็นแพทย์ที่ส่งท่านไปรักษา อ่าแล้วก็แพทย์คนที่สองก็เป็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจคนปัจจุบัน และอีกเบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์ของ แพทย์ที่น่าจะโรงพยาบาลตำรวจที่รักษาเนี่ยนะ ก็บอกว่า ภาพที่ปรากฏทางคุณหมอบอกว่าก็เป็น น่าจะเป็นเรื่องการ กายภาพเป็นอุปกรณ์ทางกายภาพบำบัด อ่าเป็นเป็นดัมเบลโฟมซึ่ง จะใช้ท่านจดมาว่าอย่างนี้ว่าใช้สำหรับฟื้นฟูกล้ามเนื้อไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะกล้ามเนื้อที่เกิดจากการผ่าตัดเนื่องจากมีประวัติการผ่าตัดที่ไหล่ แล้วก็ข้อศอกนะฮะก็ มันก็เป็นเรื่องทางการแพทย์เท่านั้นเองนะฮะ ไอ้ไอ้ยืนยันมันเป็นเรื่องของหมอ อ่าแล้วก็ได้ถามทางแพทย์แล้วว่าว่าภาพที่ปรากฏก็ท่านก็ไปทำคำแนะนำของแพทย์ว่าจะต้องมี กายภาพบำบัดทางน้ำแล้วก็ใช้ ดัมเบลที่เป็นโฟม ซึ่งเป็นน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ได้เป็นการสร้างความแข็งแรงแต่เป็นการเสริมสร้าง สมรรถภาพที่เกิดจากการภายหลังการรักษาครับ ต้องถามหมอ เพียงเพียงแต่ว่าในหน้าที่ของผมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ย เวลาสงสัยเราก็ให้แสวงหาข้อเท็จจริงแต่บางคนเวลาสงสัยก็เขาจะมีมิติทางการเมืองอาจจะพูดให้คนเสียหายไปก่อนนั้นจะมีความแตกต่างกัน ผมไม่เห็นนะฮะก็ก็คุณหมอว่าเรา ก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้อ่านด้วยครับเดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้อ่านนะแต่ว่าดูแต่เป็นข่าวที่มีคนโทรมาถามท่าน อ๋อมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องการท่านท่านก็ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำ ไม่มันมันมันเป็นกระบวนการ การดำเนินการมันไม่ได้ทำด้วยคนเดียวมันทำด้วยทำหลักวิชาชีพอยู่แล้วไปตามหลักฐานแต่นี่อันอันนี้ก็ไม่ใช่ความเห็นของผมนะอ่าเนี่ยผมผมจดมาเนี่ยยาวเลยคุณหมอบอกว่า ดัมเบลดังกล่าวเนี่ยใช้กายภาพบำบัดทางน้ำ ค่อนข้างที่จะต้องใช้กับผู้สูงอายุอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องสอบถามแต่ในหน้าที่ของรัฐมนตรีเวลาคนสอบถามมาก็ มีคนสงสัยสงสัยเราเราไม่ควรจะไปโกรธคนสงสัยเราควรจะหาข้อเท็จจริงแล้วก็ชี้แจงไป
นี่ถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องนี้นี่ ตอบเลย มีคำตอบละเอียดเลยนี่เขารายงานมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม มีเอกสารยาวเลยอย่างที่ว่าก็อย่างที่บอก คือภาพแรกถ้าไม่สังเกตดูก็จะนึกว่าเอาดัมเบลไปยกลงในน้ำเอาไปเอาไปยกดัมเบลในน้ำแต่ถ้าดูภาพอื่นๆประกอบก็จะเห็นว่า
อืม
เอามาเป็นดัมเบลโฟม และคนที่รู้ก็คือมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นดัมเบลพยุงตัวน้องไบรท์ บางภาพก็จะเห็นแบบนี้ ก็เป็นประเด็นร้อนแรงกันพอสมควร โอ้โห คือถ้าเป็นกรณีเอาดัมเบลไปยกเนี่ยถือว่าแข็งแรงมากเลย ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่เป็นดัมเบลโฟมและคุณทวีสอดส่องนี่ก็บอกว่าตามคำแนะนำของแพทย์คือกายภาพ
ใช่ค่ะ เป็นการทำกายภาพ
อืมอืมอืมอ่ะ หรือยังไงท่านผู้ชม ไหน อืม อืม ใช่ไหมเอ๊ะมันมีบางภาพนะหรือที่ไหนหรือเราไม่ได้ไอ้นั่นมา คือจะเห็นเลยว่า หลานคุณทักษิณเล่นเลยอ่ะ ใช่ไหม มีไหม ผมพยายามจะหาอยู่อ่ะ คือจะเห็นเลยว่าหลานคุณทักษิณเล่นเลย อ่าอันนี้อาจจะดูว่าพระดัมเบลนี้มันเป็นสีๆด้วยใช่ไหมน้องไบร์ทใช่ไหม
ค่ะ
เออ ไหน อยู่ไหน อ่าท่านผู้ชม เออ นี่วิเคราะห์วิเคราะห์ดัมเบลแล้ว อ่าโฟมถ้ากดลงใต้น้ำต้องใช้แรง
แต่มันก็คืออุปกรณ์กายภาพอย่างหนึ่งไงคะใช่ไหม
อ่านี่นี่เริ่มแล้วเอาเป็นโฟมก็มีประเด็นนะจะบอกให้สำหรับท่านผู้ชมบางท่านนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ที่ผมพยายามจะหา นี่ไง อันนี้แหละ คือ อันอื่นอาจจะเหมือนยกดัมเบลใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยคือมันคือดัมเบลโฟมอ่ะ
อืม
เออ <laughs> จริงๆเมื่อวานนี้ร้อนแรงมากเรื่องนี้
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
ดุเดือดมาก ไหนมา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 
คุณภูมิธรรมหรือเปล่าคะ
คุณภูมิธรรมใช่ไงรอน้องเนี่ย
ค่ะ
อ่าคุณภูมิธรรมบอกเลยว่าคุณทักษิณแค่ออกกำลังกายกับหลานต้องชี้แจงกันจ้าละวันเลย
ใช่ อย่าไปโยงเรื่องการเมืองค่ะ แค่ออกกำลังกายกับหลานในบ้าน อย่าไปโยง บ้านเมืองสงบดีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็พูดไปถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ อะค่ะ ที่คุณทักษิณพูดเรื่อง ดี เอ็น เอ ของคุณทักษิณอยู่ในตัวคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมคะ
อืม
คุณภูมิธรรมก็พูดเรื่องนี้ด้วย ก็ ดี เอ็น เอ พ่อลูกเหมือนกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อ่าคือยังไง คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าฝั่งที่จะตั้งข้อสังเกตนะ มองมุมหนึ่งแบบการเมือง มันก็พูดแบบ ดี เอ็น เอ อ่าเขาเป็น ดี เอ็น เอ พ่อ ดี เอ็น แม่มันได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่มองมุมหนึ่งการเมืองไงมาอ้าง ดี เอ็น เอ สืบทอด ทางการเมืองอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไปค้นคว้ามาเลยทีเดียวว่า อ่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์เนี่ย ดี เอ็น เอ ไม่ได้สืบทอดพรสวรรค์ อ่าน้องไปนึกดูว่าการเมืองเนี่ยมันก็มี
โอ้ ค่ะ
มันก็แล้วแต่มุมมอง ถ้าจะวิจารณ์กันแบบการเมืองว่าเออไม่ควรจะสืบทอดเพราะเป็นลูกเป็นหลานอย่างเงี้ยอันนั้นแบบหนึ่งนะ แต่บังเอิญมีคำว่า ดี เอ็น เอ เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ อ่ามันก็เป็นที่สนุกสนานในการติดตามข่าวพอสมควรแต่ฟังครูภูมิธรรมสักนิดหนึ่ง
คุณทักษิณไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนี่เท่าที่ผมดูออกมาอาบน้ำ กับลูกหลานในสระก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่อยู่ในบ้านกับครอบครัว เอามาพูดเรื่องดัมบงดัมเบลกันไปกันใหญ่มันคือดัมเบลน้ำ เวลาเขาออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเขาให้มีทั้งเดินในน้ำมีทั้งทั้งทั้งอะไรต่างๆเพราะนั้นท่านอยู่ในบ้านมีสระก็ออกกำลังกายธรรมดา
มีคนมอง
อย่าอย่าพยายามไปขยายให้มันเป็นประเด็นเพราะว่า บ้านเมืองมันสงบดีอยู่แล้ว
พี่อ้วนครับแล้วการที่นายกทักษิณนะฮะบอกว่า ดี เอ็น เอ ของท่านชัดในตัวคุณอุ๊งอิ๊งฮะหลังจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งต้องมีบทบาทอะไรเด่นขึ้นมาไหมฮะ ในการนำพรรคอะไรเงี้ยครับ
คือก็ท่านก็พูดความจริงว่า ดี เอ็น เอ มันก็ต้องพ่อลูกกันก็ต้อง ดี เอ็น เอ เดียวกันก็เท่านั้นเองมั้งครับแต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็
อืม
เข้าใจได้
แล้วบทบาททางการเมืองเราจะเห็นอะไรหลังจากนี้ไหมฮะระหว่างท่านทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งอะไรเงี้ยครับ
ก็คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นปกติส่วนคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นพ่อลูกกันโดยสายเลือดแยกออกไม่ได้ เพราะนั้นอยู่ในบ้านเดียวกันทานข้าวกันคุยกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของพ่อลูก อย่าอย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราอยู่บ้านเราก็ทานข้าวกับพ่อแม่เอ่อมีเรื่องอะไรที่ทำงานบ้างมีเรื่องลูกลูกเต้าบ้างมีเรื่องในโรงเรียนบ้างมันก็ปรึกษาพ่อแม่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาคุยกันหรืออาจจะไม่มีปัญหาที่ต้องคุยอะไรกันเลยก็ได้หรือบางคนเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ชอบคุยปัญหาของตัวเองก็พ่อกับพ่อแม่ก็ไม่มีการปรึกษากันก็ได้ ส่วนเรื่องงานท่านก็ดำเนินการไปตามปกติแต่คุณทักษิณก็พูดอยู่นานแล้วว่า ถ้ามีอะไรที่คิดว่าประสบการณ์ทางการเมืองที่ท่านมีอยู่ให้ได้ไม่ว่าพรรคไหนไม่ว่ารัฐบาลไม่ว่าฝ่ายค้านก็ปรึกษาท่านได้นะครับอย่าไปมองอะไรที่บอกว่า ท่านมาท่านจะเป็น
ที่ไปพูดเรื่องประชาธิปัตย์แล้วน้องไบร์ท
ค่ะ
เธอยิ่งมองว่าเดี๋ยวจะมาร่วมรัฐบาลปรับกันปีหรือไม่ประการใด อ่ะแต่อย่างที่ว่าไปนะ คือคลิปนี้ก็ดี ซึ่งคุณทักษิณเนี่ยเป็นการพูด แล้วส่งเข้ามาประกอบในการประชุม
ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย
ใหญ่ ของพรรคเพื่อไทย มีความแข็งแรง อ่ะจริงๆไม่ต้องไปสนใจเรื่องในน้ำหรอก ที่สำคัญ
เฉพาะที่ท่านนั่งพูด
การที่ไปที่เชียงใหม่ ที่ไป หนักมากนะน้องไบร์ท
ค่ะ
ภารกิจตอนที่เชียงใหม่อ่ะ
โอ้โฮ แน่นเลยค่ะ
เออคืออากาศก็ไม่ใช่ธรรมดานะแต่ละวันไปกี่จุดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
แล้วก็พบปะผู้คนมากมาย
เอาเพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ยมันก็มองเป็นเรื่อง ไม่งั้นคนวิ่งจะโพสต์เหรอมันก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ ตากับหลานน่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่แน่นอนยังจะเป็นประเด็นต่อเนื่องต่อไปแน่สำหรับชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรจะเป็นไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยมีอยู่อันหนึ่งซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่า คุณสิริกัญญาอาจจะคิดว่าดิจิทัลวอลเล็ตเดี๋ยวก็จะแถลงแล้วเดี๋ยวเลื่อนอีก ทำไม่ได้หรอกใช่ไหม
อืม ใช่
ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวแถลงก็เดี๋ยวเปลี่ยนอีกนะถึงเวลานะ จะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นนะ แต่ผมเชื่อว่าคราวนี้คงของจริงแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะคุณทักษิณพูด
เพราะคุณทักษิณเป็นคนบอกว่า โคตรใหม่เลย
โคตรใหม่
โคตรใหม่เลย เอาย้อนไปฟังยังได้เลยนะ
ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมเชื่อผมไหม ในบรรดาคนที่ติดตามการเมืองแล้วรอดูดิจิทัลวอลเล็ตจะทำไม่ทำจะไม่ทำ พอได้ยินประโยคนี้ทำแน่ไว้
ใช่ ใช่ จริง
มันเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรเหรอ เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมานะในแง่ว่าเดินหน้าแน่ๆเลยเนี่ย โคตรใหม่เลยนะ
ไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมบอกได้ว่าไม่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยมาว่าจะเป็นพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยม แต่พรรคเพื่อไทยจริงๆสร้างมาจากไทยรักไทยเนี่ยเป็นพรรคที่รีฟอร์มหรือเป็นพรรคที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงถ้าจำได้ว่าไทยรักไทยเราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรื่องระบบของประกันสุขภาพ เรื่องของการเอาเงินจากเมืองหลวงกลับไปสู่ชนบทกระจายเงินออกไป แล้วก็เรื่องของการดูแลสินค้าเกษตร ทุกๆเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่หมดที่ไทยรักไทยทำวันนั้น และเพื่อไทยก็ทำมาต่อเนื่อง และวันนี้เพื่อไทยกำลังจะทำเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต ไอ้นี่คือโทษนะโคตรใหม่เลย ไม่ใช่ใหม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่อยู่กับเรื่องโบราณแน่นอน เพราะโลกมันหมุนไปโลกเปลี่ยนไป เพื่อไทยเนี่ยก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ท่านผู้ชม แค่นี้แหละ ผู้คนที่ก่อนหน้านี้ทำเรื่องไงเดินหน้าแน่เว้ย
ค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรเหรอ อ่าหรือยังไงท่านผู้ชม อ่า ไหน เอ่อไปดูกันต่อสิ